แฮชแท็กยกเลิกปิดเทอมยังคงพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับกับดราม่าของเอแคร์จือปากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเมรอนภายหลังเธอออกมาเล่าในรายการว่าเธอเอาเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดัง100 กล่องในงานปาร์ตี้วันเกิดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกลับบ้านโดยที่ไม่บอกใครซึ่งล่าสุดนะครับเธอออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแต่การชี้แจงครั้งนี้ของเธอยิ่งทำให้ดราม่ามันร้อนแรงขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เอาใจแฟนๆแบบสุดๆเลยนะครับเมื่อนางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาโชว์ skill การทำอาหารเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรใบเฟิร์นพร้อมเสิร์ฟความฮาในรายการหาทำทางช่อง YouTube ที่มีเอแคร์จือปากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเมลอนเป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยทั้งคู่นะครับเพิ่งจะได้ประทับฝีมือแสดงละครด้วยกันในเรื่องทองประกายแสดที่เพิ่งจบไปช่วงหนึ่งของรายการครับเอแคร์เธอได้เล่าว่าเธอเพิ่งได้มีโอกาสกินเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งครับครั้งแรกไม่นานมานี้และเธอก็ติดใจในรสชาติมากๆต่อมาครับเอแคร์ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดใบเฟิร์นเจอเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังกว่า100 กล่องไม่เห็นมีคนกินตนจึงเลยเอากลับมาบ้านหมดเลยงานนี้ทำเอาสาวใบเฟิร์นถึงกับตบเข่าดังฉาดรู้ต้นตอนแล้วว่าเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังที่หายไปเป็นฝีมือของใครเพราะเธอตั้งใจเอาไว้ว่าจะกินหลังงานปาร์ตี้แต่พอหันมาอีกทีก็ไม่มีแล้วทุกคนหิวมากจึงต้องสั่งข้าวต้มมากินแทนจากประโยคคำพูดนั้นครับกลายเป็นวินาทีสุดฮาจนชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยตัดคลิปนาทีดังกล่าวไปลงใน Twitter พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้นะครับว่าไก่ฉีกเป็นเหตุชีเอแคร์ไปงานวันเกิดใบเฟิร์นแล้วเห็นไก่ฉีกเหลือเกือบ100 กล่องไม่มีคนกินเลยเอากลับบ้านสรุปคือเขาจะกินหลังปาร์ตี้กันเลยต้องสั่งข้าวต้มมาแทนคุยกันมา40 นาทีจบท้ายด้วยหาคนขโมยไก่ฉีกได้จะบ้าแต่งานนี้ดูเหมือนจะขำไม่ออกนะครับพอเมื่อโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลก็มีชาวเน็ตจำนวนมากครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมและติติงเรื่องมารยาทของเอแคร์อาทิสำหรับเราไม่ตลกนะคนบ้าอะไรจะเอากลับไปเยอะขนาดนั้นไม่ต้องถึง100 กล่องหรอกแค่ 10-20 กล่องโดยไม่ถามก็น่าเกลียดละก็ไม่ต่างอะไรกับพวกแบกของงานบุญงานกฐินกลับหรอกเคยได้ยินมิกเล่าว่าไม่เคยช่วยค่าอาหารด้วยปลอไม่ต้องบอกว่าใบเฟิร์นไม่ถือสาหรอกแต่มันคือมารยาทพื้นฐานเอาไป100 กล่องก็ควรถามเจ้าภาพงานก่อนไหมก่อนที่จะเอาไปทำไมคนเราสามารถหยิบอะไรเป็นร้อยชิ้นกลับบ้านได้โดยไม่ขอเจ้าของก่อนงงอ่ะมารยาทเปล่าขณะที่คอมเมนต์อีกส่วนครับก็ไม่สนดราม่ามองว่าเป็นการพูดเล่นกันในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นโดยมองว่าหากทางใบเฟิร์นไม่มีปัญหาคนนอกก็ไม่ควรดราม่าแต่ก็มิวายครับดูเหมือนไฟดราม่ามันจะร้อนแรงขึ้นไปอีกนะครับเมื่อทางเอแคร์เนี่ยออกมา รีทวิตดังกล่าวครับพร้อมกับระบุว่าอันนี้เขาเล่าเอาบันเทิงเน้นจำนวนให้ดูเวอร์นะฟังเอาฮาฮาพอค่ะความจริงเอากับหนึ่งเล่าร้อยมูดหาทั้งรายการอีจุดๆมาจับสำรวจเอาท่อนนี้เล่าตลกตลกเพอเจอร์ทั้งเทป MVP จะตายเทปนี้เรื่องคุยงานก็ไม่ได้คุยเองค่ะเขาเล่าเอาตลกด่ากันสนั่นอินเกินชีวิตจริงโกรธใครมากันวะพร้อมกันนี้นะครับสาวเอแคร์ยังงัดคลิปวิดีโอหลักฐานพร้อมเล่าชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดว่านี่จ้าของจริงมีแค่นี้ค่ะนั่งกินตรงนั้น1กล่องกินไม่ทันหมดเดินกินต่อเพื่อขึ้นรถกลับบ้านกินต่อบนรถอีก2คำหมดนั่นแหละที่บอกว่าเอากลับค่ะกูงงว่าจะดราม่ากันจริงๆเลยป่ะเล่าตลกเล่า entertain ทั้งเทปเอาจริงจังท่อนนี้เลยดิไม่ต้องห่วงเรื่องมารยาทเลยรู้ค่ะอยู่เป็นอิสัตว์
วุ่นวายมากคืออะไรอ่ะ ทำไม อุ้ย
ด้านในมีของกินจำนวนมาก
ปังมาก
ยายเขาหามากระทึกมากตรงนี้มีเย็นๆใช่ไหมคะ
ตลกอ่ะ
ขณะที่ต่อมาครับเอแคร์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกว่า #ยกเลิกปิดเทอมแต่งานนี้ดูเหมือนจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้มันดราม่าร้อนแรงขึ้นไปกว่าเดิมอีกเพราะชาวเน็ตบางส่วนไม่พอใจอย่างแรงกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวเพราะมองว่าเป็นเหมือนการแซะทัวร์ที่มาลงเป็นเพียงเด็กนักเรียนที่ไม่มีอะไรทำในช่วงปิดเทอมพร้อมกันนี้ก็ยังมีรถทัวร์ลงอยู่เรื่อยๆนะครับถึงมารยาทและก็มีการแฉวีรกรรมอื่นๆโดยอ้างว่าเอแคร์มักจะไปทำงานสายอยู่หลายครั้งและทำงานไม่เป็นมืออาชีพท่ามกลางรถทัวร์ลงเดือดสนั่นครับจนแฮชแท็กยกเลิกปิดเทอมพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไรก็ดีครับมีชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่เป็นการพูดเล่นสนุกสนานและเป็นการ entertain ผู้ชมเท่านั้นไม่ควรหยิบยกมาเป็นดราม่าเอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ว่ามันจะจบลงอย่างไรครับทางเอแคร์จะมีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมต่อกับประเด็นดราม่าเรื่องนี้และปมอื่นๆที่ถูกกล่าวอ้างหรือไม่รอติดตามครับ